เท่าไรสี่รอยส่ร้อห้าร้อยอันนี้ห้าร้อยอันนี้เป็นคนจับสองสองอันนี้ใช่ไหมเอคนาคนแรกของใคร คนคนแรกน่ของชครเอาของ้อกกัน้อกกันต้องรับไก็ไม่หลอกต้องดีกว่ามาแล้วนอนชัตราขึ้นทีมาต้องรับกิตดเลี้มงให้หลอดมันโดนเส้นหมแล้วอของ ่อนะกอนอันนะีน่อันนี้คืออกเลขที่ออกด้อเลขที่ออกกี่ร้อยสองร้อยสองวด้วยชวใส่กล้งเลยเออามร้อยเอาใส่ซิเข้าไปใส่ไปดิ๊ดดเอาเอามีดมาอชยน่เ อ่าอีกนะอ่อต่อไปของอิน5 0รอยเตอของยินเอดีดยห้0้อเอรด้วยี่ออกเลขที่ออก500 0หาี่ใครสรุปหาว่าอะไรมั้สรุป5้0้อยพี่อสอ0ร้อ I don't know.